มองไปทางซ้ายแล้วก็
ขอต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่รายการ The Comedy Legend
เย
ผมจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าทุกมุกที่คุณเคยได้ยิน
้
ตลกที่เคยผ่านสังเวียนคาเฟ่ในยุคเก่าครับวันนี้ครับเราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชม ด้านหน้าจอทีวีอีกครั้งหนึ่งให้คุณหายคิดถึง
ครับ
เอาละครับพูดถึงตลกฮะอยากจะบอกว่าตลกจะต้องมีสโลแกน
อ่า
มีมีมี
อย่างป๋าโน้ตเชิญยิ้ม
ตลกสูงลิ่วโน้ตเชิญยิ้ม
พี่หม่ำโจ๊กมก
ตลกห้าตัวโกงหม่ำจกมก
มันเข้ายังไงวะ เอ่อสีหนุ่มเชิญยิ้ม
ตลกตัวจี๊ดสีหนุ่มเชิญยิ้ม
มันไม่เข้าเลยเวน
มึงก็รู้ว่ากูไม่เข้ามึงหันมาหากูทำไมเนี่ย
ตลกคนโปรดมันต้องโน้ตเชิญยิ้ม
อ้าวตลกคนโปรด
แล้วตลกมุกเด็ด
เออจะเด็ดเชิญยิ้มมีไหม
เป็ดเป็ดเชิญยิ้ม
เออเป็ดเชิญยิ้ม
และตอนนี้ครับเขามารออยู่แล้วครับ
อ่า
ตลกหน้าดู
เออ
ดู ดอกกระโดดครับ
นี่ไง
หากเอ่ยถึงชื่อดู๋ดอกกระโดนเชื่อได้ว่าแฟนๆยุคตลกคาเฟ่คงไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้เพราะนี่คือนักแสดงตลกในยุคแรกๆผู้มีทรงผมหยักศกเป็นเอกลักษณ์แต่งกายด้วยชุดสูททุกครั้งที่ปรากฏตัวบนเวทีจนกลายเป็น character ประจำตัวของผู้ชายที่ชื่อดู๋ดอกกระโดน ไม่เฉพาะการแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์เท่านั้นเพราะสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้คนจดจำเขาได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือการไม่นิยมเล่นมุกหยาบคายแต่ก็สร้างเสียงหัวเราะได้มากมายซึ่งส่งผลให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงตลกดีเด่นรวมทั้งเคยได้รับตำแหน่งนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยอีกด้วย และในวันนี้ The Comedy Legend จะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่บรรยากาศความสนุกเหล่านั้นกับปูชนียบุคคลคนสำคัญแห่งวงการตลกคาเฟ่ไทยดู๋ดอกกระโดน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หากเอ่ยถึงชื่อดู๋ดอกกระโดน
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีนะคอมฮะคำของฉัน
อาจารย์เมื่อกี้ออกมาหน้าร้องหมดแล้วก็ลูกทุ่งสักหน่อยนึง
สวัสดีครับ อ่า
มันมีดนตรีหน่อยไหม
อาจารย์ฮะ
ดี ดี ดีดีดีหอมเอ่ยหอมบัวใหญ่
อ่า
ใส่พริกไทยไข่เจียวข้าวแล้วร้อน
โอ้
เอามากินซะแล้วเนี่ย
อะไรล่ะก็เลยหิว
ปะโท
แล้วตอนนี้นักหงาจะมีผลงานอะไรให้เราดูอีกไหม
ไม่ใช่งาคาราวาน ยกไกลๆ
แกดูแกเหมือน
เอาเอาอยากฟังเพลงเก่าๆพอมีไหมเพลงเก่าๆ
สามสี่
พอมารอคอชอวกกจะดอคอคอตัวพอนอรอมารอ ตัวพอนอรอมารออสอพอแล้วก็ดอรอทอ
ทะลึ่งหรือเปล่า
แปลได้เปล่า
ไม่ลืมครับ
อะไรกระดอรอทอ
ก็เอา ก็พอมารอคอชอพวงมาลัยของฉัน
รอบรอเขา ฉัน
เออ
เอาเดี๋ยวอีกกี่วันจะได้ของคอ
อ อ่ารอชอเนาะรอบอรอ
อ๋อ
ตัวฉันนั้นรู้ไม่รออสพกระดอรอทอ
นี่อะไร
อาศัยพ่อกระดุมเหลี่ยมทอง
โอ้ยเหนือคิ้วยังมีคิ้ว
อ่านี่ตกลงจะดูฝั่งไหนเนี่ยไอ้นี่ก็เล่นเสมือนเขาเลย
ชอบชอบ
มาให้เขาเล่นสิ
นี่นี่ชอบจริง
ถือว่าอาจารย์ดูเนี่ยเป็นตลกยุคแรกได้เลยไหมฮะยุคแรกๆเด๋อดูดีดอนแดง
อันนี้ไม่ใช่ยุคแรกครับยุคแรกคือสีสี
เอาสีสีก่อน
แยกแรกกันมาอีกทีนึงคือพ่อเราต๊อกเอาง่ายที่จำกันง่ายพ่อเราต๊อกแม่จูสีแล้วก็มา
ของอาจารย์นี่ถือว่าเป็น generation ที่สามแล้วใช่ไหม
ที่สาม
ยุคที่สาม
เด๋อดูดีดอนแดง
ชื่อทำไมดอหมดเลยใครนำตัวดอมาก่อนเลย
ลำตัวดอมาก่อนก็ชื่อเด่น
ป๋าเด่น
เด่นดอกประดู
แล้วดูดอกกระโดนมา
ดูดอกกระโดนก็มาจากนี่ฮะแม่แม่ช้อยนางลำ เป็นคนตั้งให้
พี่สันติเสวตเวท
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็มาเด๋อเด๋อดูดีนี่
เด๋อดูดีสามคน
เด๋อดูดีสามคนนี่มัน คือคือคือคนที่รู้จักเนี่ยเขามีชื่อเสียงเทปคาสเซ็ตนะ
เอาตลกมาใส่ตลับเลยนะ
สมัยก่อนใช้ฟัง
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นตัว
ครับ
พูดอย่างเดียว
ใช่
ดังเปี้ยงป้างมาได้ยังไง
รุ่นแรกๆเลย
โอ้รุ่นแรกเลย
เออมุกอะไรที่จำจำของอาจารย์ได้ไหมที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เลย
สตาร์โจ๊กที่อาจารย์เล่นอ่ะผมชอบเวลาอาจารย์รับมุกดีมากสตาร์โจ๊ก
สตาร์โจ๊ก ดึมดึมดึม ดึมดึม
ไอ้สายโจ๊ก
ดึม
เด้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 
Einstein the joke is morning let me cry on the way in this world โจ๊กต้องต้มให้เละ ถ้าต้มไม่เละ มันไม่ใช่โจ๊ก โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า
เอาไงดีอาจารย์
ใส่
จะใส่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่ไก่
โจ๊กเอาชามเล็กชามใหญ่
ชามใหญ่
เอากินที่นี่หรือห่อไป
ทูโก
พิเศษหรือธรรมดา
ธรรมดา
โจ๊ก
เออเหมือนนี่จริงอ่ะ
ไปตั้งทีมอาจารย์เลย
ผมชอบดูเหมือนกัน
ผมขอก่อนได้ไหมผมนี่ลูกหลานลิเกเหมือนกัน
เอาอาจารย์เป็นลิเกฮะ
เกฮะ
เกเพชรบุรีเพชรบุรี
เกเพชรบุรี
เกเพชรบุรี เต็ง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 ไม่ได้
ไม่สวย
ใครใครได้ใครเป็นอ่ะเอาเอามาว่าผมแล้วใครเป็น
รำไม่ได้นิ้วผมเป็นอย่างนี้มีใครรำได้บ้าง
ผมรำไม่ค่อยได้ครับ
นิดนิดเดียว
อ่ะลองเชิญได้ได้ได้
เต็ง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 
สวยเลยเออนี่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  นี่ขึ้นเตียงสวยๆ
นี่ลูกปู
นี่นี่ นี่ นี่นี่ถูกหลัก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 นี่นี่นี่
สุดยอดเลย
นี่พอดม
ไปแจ๊คพอดม
เนี่ยแบบนี้เลย ยังไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ได้ครับ
อันนี้ลูกปูกรมศิลป์นะฮะ
ครับ ได้ฮะ
เออลอง
เต็ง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 
โอ้ยอ่อนมากตัวตลกอะตัวตลก
เต็ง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 ยาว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 
ยาลูกหยี
ยา
คนละคณะกัน
ยาลูกหยี
เราไม่ได้ผมเราไม่ได้
เออ
ลิเกเสร็จปั๊บขอโขนเลยอาจารย์
ถ้าโขนนี่มันต้องมีเตียง ใครเป็นเตียงได้
โอ้ไม่เล่นหรอกครับ
ไหนฮะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาผมก็เป็นไม่ได้นะเตียงนี้ไม่เอาเลยนะ
โทษเตียง
เตียง
เตียงไม้มันไม่มีก็
ร้องได้รำได้ไปให้เป็นเล่นเป็นเตียงไม่มีใครเล่นหรอก
เดี๋ยวมันจะมีนางเอกสวยงามนะเป็นนางสีดานะจะเป็นนางเอก
เฮ้ยผมเอง
เฮ้ยไม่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 ผมก่อนผมก่อนผมเอง
ผมเองผมเป็นดีกว่าอาจารย์ผมเป็นดีกว่า
ได้นะ
ผมเป็นเองดีกว่า
เอาตัก
เตียงจะทำ
เตียง
เราลอง
เดี๋ยวสีดาจะมานั่งบนเตียง
เอามาสีดามานั่งบนเตียง ทีนี้มันต้องมี
หาตัวอะไรอาจารย์
ทศกัณฐ์
ต้องต้องใส่หัวกันป่ะ
ใส่หัว
ใส่หัวใส่หัว
เอาหัวพ่อหัวป่ะพ่อหัวมา
ยกมือไหว้ก่อนขออนุญาต
ครับ
โยนเลยดีกว่านะ
โยนเลยโยนเลย
โยนเลย
เอา
เอออย่างนี้ถูกต้อง
อาจารย์โยนถูกที่ไหนอ่ะนี่ไม่ใช่หน้ายักษ์
หน้าอะไรครับ
นี่มันหน้าลิง
เฮ้ยโอ้โหหน้ายักษ์
เปลี่ยนเปลี่ยน
คือไปหน่อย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 
เฮ้ย
อาจารย์ดูนะเนี่ย
ไอ้บ้าเฮ้ย
เคิร์ฟกับมันทำไมอาจารย์
เพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอฮะเพื่อนเล่น
โอ้โห
เอ้า
ฮึบ
ปั๊บพูดมากนะพูดมากเออ
โต๊ะตึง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 โต๊ะโต๊ะตึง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 โต๊ะ
เสียเดี๋ยวเสียศิลปะหมดเลย
ไม่ได้
ไม่มีปากเบี้ยวมีได้ไง
ออกเลยถอดออก
ถอดออกให้เขาจริงๆเลยให้
เอาใส่ซ้ำเข้าไป
ใส่ซ้ำ
ดึงออกเลย
ผมจะใส่ซ้ำต่อฮะ
ดึงออกดึงออกดึงออก
ชอบฮะ
ถอดอย่างนี้
ผมขอถามอาจารย์เลยนะฮะ
ครับ
สีดาออกมาเมื่อไหร่ครับผม
นี่ไงจะมาแล้ว
จะมาแล้วเอาจริงเลยนะ
ครับ
เอา
ใส่ให้บอลใส่ให้บอลกัน
บอลบอลอ่ะ
ปึ๊บเอาแล้วลงเตรียมเตรียม
เต็ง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 เดี๋ยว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 นั่นหน้ากูแล้ว
เออแล้วเหมือนเลย
เอาออกนะ
ออก
เออแยก
เด้ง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 
เอ๊ะ
อ้าวโอ้โหเตียงอะไรอ่อนเหลือเกิน
เตียงต้องแข็งแรงหน่อยสิ
โอ้แข็งแรงหมด
ก็มันถีบผมอ่ะ
มันที่เขาขึ้นเตียง
บอกเขาเลยไม่แข็งแรง
เขาขึ้นเตียงทำให้แข็งแรงหน่อยเข้าใจไหม
ครับ
จะพูดเอง
ดูดู
ก็พูดเองได้หมดเรื่องเออ ดัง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 
โอเคดังแน่
สีดา
ดังอยู่แล้วดังอยู่แล้วล่ะ
สีดา
เตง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 
โอ้โอ้ย โอ้ย มึงนี่นะ แกเขาได้น่ะมาใส่ใส่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ร้องทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่แจ๊ดเดี๋ยวก่อน
ใส่ใส่ทำไมร้องทำไม
มือ
เป็นรอยแล้วแจ๊ด
ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยความเจ็บอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือมึงเหยียบกู
โอเค
คนกันรถคาเฟ่กู
นี่เล่นกับตลกอาจารย์ดูด้วยเนี่ย
เอางี้ดีกว่าอาจารย์
ครับ
อาจารย์คือถ้าคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเคยชมอาจารย์ดูนะฮะ เป็นตลกที่สุภาพ ไม่มีคำหยาบสักนิดนึงเลย
ครับ
เพราะอะไรอาจารย์ครับ
ครับก็เราเราเราก็จับเรื่องที่มันสุภาพ
อย่างพี่ค่อมนี่อยู่กับอาจารย์ดูได้ไหมเนี่ย
ได้
เขาด่าเก่งนะอาจารย์
ครับเราก็
แล้วมีวิธีการสอนยังไงพี่ค่อมเขาด่าบ่อย
เราก็ แปลแปลหมดเลย
ปรับเลย
ปรับเลยเช่นด่าไอ้ นั่น
แล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไร
เขาว่าแกซื่อสัตย์
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
มาแล้ว
แต่ว่าตลกมันมันต้องมีสองแง่สองง่าม
ครับอาจารย์
แล้วก็เขาต้องมีแก้แก้กันทำไมพูดอย่างนั้นไอ้ก็ ไม่ได้ด่าฮาก็หมายถึงว่าฝนตกฮาใหญ่ๆอะไรอย่างนี้
แต่พี่ดูก็สร้างตลกเยอะนะหลายคนเลยแหละ
ครับ
ที่ดังจากอดูไป
กล้วยนี่นะ
เออนักกล้วยมาจากอดู
นักกล้วยนี่
โชเล่
นี่
โชเล่ใคร
ชมเชย
ชมเชย
ชมเชยพี่ศรีปาน แล้วก็จนเป็นดอกกระโดนฟีเวอร์
ถูกต้อง
ทุกวันนี้ยังรับงานตลกอยู่ไหมครับอาจารย์
รับอยู่ครับ
ถ้าติดต่ออาจารย์ดูติดต่อยังไงครับ
ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม หก
อ่า แล้ววันนี้ครับอาจารย์ดูครับมีสินค้ามีธุรกิจชิ้นใหม่นะมาฝากคุณผู้ชมด้วย รักตลกไทยอยากให้คุณสนับสนุนสินค้าชิ้นนี้ครับ
ครับ
ครับ
พี่นุ้ยสินค้า
นี่อะไรครับอาจารย์
ครับอันนี้เป็นสาหร่ายซีวิ
ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เลย
ครับผม
ไปทำสาหร่ายแล้ว
ครับทำสาหร่ายแล้วก็
ชื่อสาหร่ายอะไรครับโอ้โทษที
สาหร่ายทะเลฟู
อ่าสาหร่ายทะเลฟูนะครับของดูดอกกระโดน
ของดูดอกกระโดน
มีขายอยู่ที่ไหนบ้างครับอาจารย์
โอ้ยิ่งใหญ่มากครับที่ตลาดนัดเรียบด่วน
มีสองรสใช่ไหมอาจารย์
มีสองรสฮะลองทานหน่อยไหม
ได้เลยฮะอาจารย์
โอเคคนละซองละซองครับ
ได้ครับไปหาซื้อง่ายอยู่เรียบทางด่วนตลาดเรียบทางด่วน
แล้วอันนี้ของตลกกินแล้วฮาด้วยใครซื้อของอาจารย์หนูไปเนี่ยกินแล้วฮา
ขอดู
ยังไง
เฮ้ย
ครับผม
โทรศัพท์อะไรฮะอาจารย์
โทรศัพท์
บอกได้เลย
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ศูนย์ แปด หนึ่ง
เก้า สี่ หนึ่ง
เก้า สี่ หนึ่ง
ศูนย์ เก้า สาม หก
ศูนย์ เก้า สาม หกนะครับ
ครับผม
ก็ทั้งรับงานด้วยแล้วก็ติดต่อทั้งสาหร่ายด้วยอยากซื้อแฟรนไชส์ไปก็ได้เลย
ครับได้เลยแล้วก็มีดินเกษตรตาดูดอกกระโดนด้วย
ผมมีดินด้วยฮะ
หาดินด้วยครับ
วันนี้นะต้องขอขอบคุณนะฮะ ผู้บุกโบก
เ
ไม่ถ้าไม่ไหวให้คนอื่นเขาพูดบ้างก็ได้
บุกเบิกวงการคาเฟ่รุ่นแรกๆ
ถูกต้อง
เด๋อดูดี
ที่ทำให้เราเนี่ยเดินมาแบบสะดวกเลย
ใช่
ตลกของเราขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ทำให้พวกเราได้มีอาชีพหากินนะพี่นุ้ยเนาะ
ถูกต้อง
ปูทางให้เราเดินอย่างดีเลย
ครับผม
ต้องมีสลับสับเปลี่ยน
ใช่
คนใหม่เข้ามาคนเก่าก็ไป
ถูกต้องพ่อ
ครับ
นะฮะคุณผู้ชมครับเอาละครับอยากเจอตลกท่านไหนนะฮะตลกในตำนานหรือว่าตลกปัจจุบันหรือว่าตลกที่คุณอยากรู้จัก คุณครับส่งข้อความมาเลยมาบอกที่หน้าแฟนเพจบริษัทฮาไม่จำกัด
เอาละฮะเพราะว่านี่คือในช่วงของ The Comedy Legend ครับผมอ้าวสวัสดีครับ
มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติด